สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะ DARK KUNG CH รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะก็โอเค เราอยู่กับ Pocket Edition 0.15.0 Alpha Build 2 นะครับผมโอเค เราจะมาสอนขี่ม้ากันนั่นเองนะ นะก็ง่ายๆกันก็ โอเค น้องๆหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยผมจับม้ามาแล้วอะผมก็ทำเหมือนในคอมอะแต่มันขี่ไม่ได้อะ เออก็ อ่ะผมก็จะมาสอนกันเลยนะฮะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะก็กระโดดมาเนี่ยเชฟ มาดูขั้นตอนกันเลยนะฮะ ก็โอเค ขอลงจากม้าแป๊บ เดี๋ยวก็จะสอนวิธีการลงจากม้าแล้วก็ขึ้นมาด้วยนะ ก็ แป๊บก็ ขั้นแรกครับ ต้องมีสเต็กว่าอาหารชนิดไหนก็ได้นะ ก็ นี่นะ อาหารอะไรก็ได้นะเนี่ยหมดเนี่ยอาหารอะไรก็ได้นะ แต่ผมขอเอาเป็นสเต็กกันละกันนะ มันติดง่าย แล้วก็ ไม่มีก็ได้นะ ชุดเกราะม้า แล้วก็ saddle นะฮะต้องขาดไม่ได้เลยคือ saddle นะ แล้วก็ต้องมี แล้วก็มีรั้วนะฮะแล้วก็มีเชือกแล้วก็มีม้านะฮะ อ่ะเอาม้าไม่ใช่เอาลา เอาม้าเลยใหญ่ดีเออ นี่นะฮะแล้วก็ กดขี่มันนะอ้าวแป๊บนึงฮะเราต้อง แล้วก็ open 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 ไปเรื่อยๆฮะ open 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 ไปเรื่อยๆนะ นี่มันดื้อก็ตีมันหน่อยนะ open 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 ไปเรื่อยๆเลยนะ ตึ๊บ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 โอ้โหตัวนี้ ยากนะ open open ไปเรื่อยๆนะฮะ open open ไปเรื่อยๆ อุ้ย open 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 นะนะติดโอเคแล้วก็กด open ต่อนะ แล้วก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะ ได้อย่างนี้เราจะขับมันไม่ได้นะ คำว่า open อีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็ เอา saddle ใส่เข้าไปนะ ก็ขี่ได้แล้วนะ ก็ มอนโอ้โห ขี่ได้เลยนะ เนี่ยก็ง่ายๆกันเลยนะ ก็ โอเค แล้วก็อยากใส่ชุดเกราะใช่ไหมก็กด open ใหม่นะ แล้วกดเอาชุดเกราะใส่เข้าไป นี่ง่าย ๆเลยนะ ก็ แล้ววิธีการมัดใช่ไหมฮะ วิธีการมัด ให้เรา วางครับ วางรั้วแป๊บนึง แล้วก็วิธีการลงใช่ไหมวิธีการลงให้กด shift สองครั้งนะฮะจุ๊บจุ๊บเรียบร้อยฮะลงละแล้วก็วางอย่างนี้ฮะ แล้วเราก็เอาเชือกคล้องคอมันฮะ แล้วก็ <coughs> ไอนิดหน่อยนะ แล้วก็กดที่รั้วฮะ เรียบร้อยฮะ ก็มัดเรียบร้อยนะอ่ะสมมุติคุณลืมวางรั้วใช่ไหมแป๊บนึงลืมวางรั้วใช่ไหม คุณสามารถหยิบรั้วได้นะฮะ หยิบอย่างอื่นได้เลยนะ สามารถหยิบรั้วแล้วก็ วางรั้วแล้วก็กดอีกทีนึงแล้วก็เรียบร้อยฮะ ก็มัดนะฮะ ก็ โอเคครับก็วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่จะสอนแค่นี้แหละนะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ วิวไม่ดีเอาใหม่ เอ๊ะ สวัสดีครับ